สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 tarot Channel นะคะ ผู้รับสารจากจักรวาล แปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่นะคะ หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาเช็คพลังงานความรักความสัมพันธ์นะคะ ราศีเมษนะ ของช่องหมอแจน JP16 tarot Channel จะเช็คพลังงานเป็นแบบทางตะวันตกนะคะ วันที่อาจจะไม่ตรงกับโหราศาสตร์ไทยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครคิดว่าเป็นราศีเมษลัคนาราศีเมษดาวศุกร์ดาวจันทร์หรือว่าจะดูเป็นแบบลัคนาราศีแบบทางอ่า แบบไทยก็ได้สามารถชมได้เช่นกันนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีเมษผู้ที่เกิด ยี่สิบเอ็ด มีนาคมถึง สิบเก้า เมษายนนะคะ เราจะมาเช็คความรักความสัมพันธ์นะคะ กันก่อนล่วงหน้านะคะนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณสำหรับการกำลังใจนะคะ การกดติดตามนะคะ ช่อง JP16 tarot Channel นะ ขอบคุณเพื่อนๆคนไทยที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกล ขอบคุณเพื่อนๆประเทศสปปลาวนะคะ ขอบคุณสำหรับการดูดวงส่วนตัว ขอบคุณสำหรับการรับเลขมงคลนะคะ ขอบคุณสำหรับคนที่นะคะดูดวงส่วนตัวเป็นแบบพิมพ์คำถามนะคะ ความสัมพันธ์นะคะ เราจะมาดูกันเลยนะคะ เช็คดวงกันก่อนล่วงหน้านะคะ โอเคนะคะ ตัวนี้ดูเป็นแบบภาพรวมนะ ไม่ใช่ดวงของผู้หนึ่งผู้ใดนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างไม่ทราบว่าหมอจะได้พลังงานของใครนะคะ ชาวราศีเมษท่านใดนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูความรักความสัมพันธ์กันเลยนะ เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาเนาะความสัมพันธ์นะคะของชาวราศีเมษเดือนพฤศจิกายนว้าวชาวราศีเมษมีเด็กมาชอบเหรอคะ มีคนมายื่นความรักความสัมพันธ์ให้คุณเหรอคะ มาเป็นแบบสายฟ้าแลบเลยอะนะ เดี๋ยวหมอขยับไพ่แป๊บหนึ่ง โอเค <coughs> เอาละค่ะนะ Page of Cup นะคะ The Tower นะคะ Six of Cup อ่า มีพลังงานของเด็กนะ Page of Pentacle นะ ทำไมคะ คนรักเก่าติดต่อกลับมาเหรอ หรือความสัมพันธ์ที่มันเคยห่างหายไปแล้ว ติดต่อกลับมาเหรอคะ หรือมีคนอยากทักคุณมานะคะ มีพลังงานของชาวราศีพิจิกธาตุดินพฤษภกันมังกร ว้าว เอ่อ คนที่นะคะ คนที่ติดต่อกลับมานะคะ แบบ เหมือนไม่ทันตั้งตัว เป็นคนที่คุณอาจจะรอคอยไหม หรือเป็นคนที่คุณไม่คาดคิดไม่คาดหวังเลยว่า เอ้ยทำไมเขาทักเรามาเขาติดต่อกลับมา เป็นความรักเก่า เป็นคนรักเก่า ใช่อย่างนั้นหรือเปล่าคะ The Days เป็นความสัมพันธ์ที่เคยจบกันไปแล้ว ตอนแรกเขาอาจจะเป็น ตอนแรกสมัยในอดีตที่คุณคบกันอาจจะสมัยเรียนอาจจะสมัยประถมมัธยม มหาลัยวิทยาลัยหรือเคยเรียนด้วยกัน มีความรู้สึกดีๆต่อกัน เป็นความสัมพันธ์ที่เขาอาจจะไปใช้ชีวิตของเขาไปแบบ ตอนนั้นเขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณไหมหรือว่าวุฒิภาวะทางการงานการเรียนการศึกษาหรืออะไรอย่างเงี้ยอาจจะแตกต่างกันทั้งอายุภาษาอะไรแบบนี้นะคะ แต่ตอนนี้เขาเหมือนแบบกลับมาเนาะด้วยความเป็นผู้ใหญ่เนาะนะคะ มีพลังงานของ King of Pentacles นะกับพลังงานของอันนี้เห็นไหมคะ Page of Pentacles กับ King of Pentacles นะ มีพลังงานของความเป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะ อาจจะนะคะได้นะคะวันเวลาผ่านไปเนาะอาจจะมีการใครที่ติดต่อกลับมา ยังมีความรู้สึกที่ดีต่อกันมาเนาะเขาเรียกว่ายังไงอ่ะ เป็นการทักทายนะ ว่าเออเป็นอย่างไรสบายดีไหมอะไรประมาณนี้นะคะ โอเคนะคะ ทีนี้เรามาดูกันเลยว่าใจคุณล่ะคะ ใจคุณนะคะ รู้สึกถึงเขาคนนั้นเป็นอย่างไรนะสำหรับคนที่คนที่ทักทายมาหรือว่านะคะ ทักมาแป๊บเดียวหรือว่าอาจจะจบไปแล้วหรือว่ายังไงนะคะ ของชาวเมษนะ โอเคนะคะ ชาวราศีเมษมีความรู้สึกว่าเหมือนแบบเอ่อกำลังคิดบางสิ่งบางอย่างนะคะสองจิตสองใจนะคะ เป็นพลังงานของความที่คนใดคนหนึ่งที่เรารอคอยนะคะ รอคอยทำงานไปทำงานหาเงินไปรอคอยเนาะนะคะเป็นความรู้สึกเศร้าเสียใจในอดีตนะคะกับความรักความสัมพันธ์กับเขาคนนั้นไหมนะคะมีพลังงานชาวราศีกันนะ คนที่นิ่งเงียบกันไปคนที่หายไปความรักเก่าคนรักเก่านะคะอันนี้เช็คดวงแบบทั่วไปนะคะยังไม่ถึงคนรักเก่าเนาะแต่ก็เป็นพลังงานเหมือนความรักเก่าความรักคนที่เป็นเด็กมีความไม่พอใจในความรักความสัมพันธ์ บางคนก็นะคะ รอคอยการติดต่อสื่อสารมาทางโซเชียลทางออนไลน์บางสิ่งบางอย่างเนาะรู้สึกเศร้าเสียใจกับคนคนหนึ่งคนใดที่ได้เงียบหายจากเราไปเนาะมีความไม่พอใจหรือว่านะคะถึงแม้จะมีคนใหม่เข้ามาหรือว่านะคะอาจจะเป็นคนเก่าหรือว่ามีคนมีใครบางคนนะคะอาจจะมีสองคนก็ได้เนาะทั้งคนใหม่หรือคนเก่านะคะที่คุณแม่กำลังดูดูอยู่แต่ก็ยังไม่ได้ตัดสินใจเนาะยังไม่ได้ตัดสินใจเลือก โอเคแล้วทีนี้เราจะมาถามใจเขาคนนั้นอะ ใจเขาคนนั้นว่ายังคิดอย่างไรกับชาวเมษนะ ก็อาจจะติดต่อสื่อสารมาเนาะเดี๋ยวหมอจะโยงไพ่ให้แป๊บหนึ่งเนาะ อันนี้คือมันจะเป็นพลังงานไพ่แบบว่า นะ Page of Cup นะคะกับสองดาบเนี่ยเหมือนการติดต่อสื่อสารได้รับรู้ข่าวสารนะคะบางสิ่งบางอย่างทางโซเชียลทางออนไลน์นะคะด้วยเหมือนว่าเป็นคนที่คุณรอคอย คุณรอคอยอยู่ก็ได้เขาคนนี้นะอาจจะติดต่อมาหรือว่าเขาคนนี้อาจจะเคยเลิกกันคุณกับคุณไปแล้วนะคะเป็นสถานะที่พังทลายความสัมพันธ์ไปหรือว่านะคะติดต่อมาอย่างกระทันหันรวดเร็วนะมีพลังงานของคนที่เป็นเด็กกว่าเนาะพลังงานชาวธาตุดินพิจิกนะคะพฤษภกันมังกรนะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะไพ่หกถ้วยนะคะกับ แปดเหรียญนะคะมันเหมือนว่านะคะเขาได้ประสบความสำเร็จทางหน้าที่การงานก็เลยติดต่อคุณมาเนาะความสัมพันธ์ที่เคยหายไปน้ำที่เคยล้มไปเนาะเขายังถือเหรียญอยู่เขาคนนั้นนะคะหรือตัวคุณก็ได้นะคะพลังงานพิจิกราศีกันนะคะพฤษภนะคะแล้วก็มันมีความบางสิ่งบางอย่างที่คุณนะคะไม่พอใจหรือเศร้าเสียใจนะคะแต่ก็ยังมีความรักความรู้สึกที่ดีๆอาจจะเป็นความสุขในอดีตย้อนกลับคืนมาก็ได้นะคะ เอาละค่ะทีนี้เรามาดูอ่า ใจ เมื่อกี้เมื่อกี้ใจคุณใช่ไหมอ่ะใจเขาอ่ะใจเขานะคะ Queen of Pentacles นะ นะคะใจเขานะอ่ะมานะคะ ทีนี้มีพลังงานต่อมานะ ไพ่ Eight of Swords อ่านะคะ ใจเขา มันเหมือนแบบความรู้สึกที่เขายังรู้สึกเหมือนว่าให้ค่าพลังงานความรักความสัมพันธ์ที่เขายังให้ค่าเราอยู่เยอะนะ Queen of Pentacles นะคะ Eight of Swords นะ อยากฟันฝ่าอุปสรรคนะคะ อยากจะบอกบางสิ่งบางอย่างเนาะ หรือว่าอยากจะตัดใจหรืออะไรนะคะ โอ้ นะคะ มันมีบางสิ่งบางอย่างมันเหมือนว่านะคะเขาบางทีเขาอาจจะเหมือนเป็นการรอคอยนะคะ ที่นะคะเขาอาจจะแบบว่านะคะได้แยกกันย้ายกันไปเขาไม่สามารถที่ พบเจอใครเหมือนคุณนะ เหมือนชาวเมษก็ได้เนาะเขาอาจจะเปิดใจคบคนนู้นคนนี้หลายคนแล้วแต่นะคะคนเขาคนนั้นนะคะไม่ได้ถูกใจเท่ากับชาวราศีเมษนะผู้ที่อ่าอาจจะเป็นคนดูแลเอาใจใส่ take care ดูแลหรือว่านะคะให้ความรู้สึกให้คำแนะนำบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินอะไรนะคะเนาะ The Devil เขาบอกว่ามันเป็นอารมณ์แบบที่เขาคิดถึงโหยหาอารมณ์พิศวาสในตัวคุณนะนะคะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่มันเหมือนแบบใจเขากับใจคุณไม่เคยลืมเลยแต่ตัวนี้เป็นใจของเขาใช่ไหม เขาจะบอกว่าเขาไม่เคยลืมคุณเลยนี่มีพลังงานชาวราศีมังกรขึ้นมานะคะ The Devil เนาะเป็นพลังงานที่เหมือนแบบ วันเวลาที่ห่างกันไปมันมีทั้งแบบความรักที่เป็นแบบเหมือนลืมไม่ลงอะค่ะเนาะเป็นความรู้สึกที่เขา บอกแบบนี้นะไพ่ The Star นะคะ มันเหมือนเป็นความรักความสัมพันธ์ที่เคยช่วยเหลือกันมาในอดีตหรือว่าบางครั้งนะคะตัวเขาก็ไม่แน่ใจว่าทำไมยังรู้สึกถึงคุณนะคะรู้สึกโหยหารู้สึกมันเหมือนแบบเป็นความรักความสัมพันธ์ที่จับต้องไม่ได้อาจจะมีการมีความแตกต่างเนาะอายุภาษาวัฒนธรรมใครบางคนนะคะหรือว่านะคะตัวเขาบางทีก็นะคะอาจจะมีความรักอ่ะมีคนรักแล้วมีครอบครัวแล้วหรือว่าชาวเมษ อาจจะมีคนรักมีครอบครัวแล้วหรือว่าตัวเขาอาจจะโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวเขานะคะพ่อแม่ญาติพี่น้องเป็นอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้ความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันมีอุปสรรคนะคะเป็นไปไม่ได้หรืออะไรแบบนี้นะคะอาจจะเรื่องการเงินอาจจะเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวของตัวเขานะ ใจเขาบอกแบบนี้ไพ่ The Star เนี่ยมันเหมือนว่าชาวเมษเคยแบบคอยช่วยเหลือคอยเป็นที่ปรึกษาเนาะเคยเป็นแบบทุกสิ่งทุกอย่างให้เขามันเหมือนแบบ The Star น่ะมันเป็นเหมือนแบบดวงดาวเป็นพลังงานของความรู้สึกดีๆความรู้สึกเหมือนเขาบางทีถ้าเขาทำบางสิ่งบางอย่างไม่ถูกใจในอดีตที่ผ่านมาเนาะเขาอยากจะบอกว่าเขาอยากขอโทษให้อภัยอะไรประมาณนี้เนาะ แต่เขายังมีความรู้สึกดีๆอยู่เนาะความรู้สึกแบบนั้นเนาะ นะคะเนาะยังถือมันไว้ เอาละค่ะทีนี้เราจะมาดูว่าแนวโน้มในอนาคตนะ แนวโน้มในอนาคตนะ แนวโน้มในอนาคตคือเดือนพฤศจิกายนนะคะที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะเหตุการณ์จะเป็นเช่นไรบ้างของชาวเมษนะคะขอพลังงานค่ะ อืมไพ่สามดาบ ชาวเมษบอกชาวเมษเสียใจอืม เสียใจรักสามเศร้าเราสามคนนะคะในอดีตที่ผ่านมาเขาคนนี้นะคะมีพลังงานชาวกรกฎนะคะเป็นทหารเป็นตำรวจเป็นวิศวกรเสียใจที่นะคะรักสามเศร้าเราสามคน แทงข้างหลังโดนหักหลังนะคะเมจิกเชียนนะคะบางสิ่งบางอย่างนะคะก็คือเหมือนเขานะคะมีพลังงานของดาวพุธการติดต่อสื่อสารมาเนาะนะคะอยากจะหาคำพูดที่ดีๆนะคะอาจจะอยากเขาคนนั้นอาจจะอยากขอโทษว่าบางสิ่งบางอย่างที่ทำกับชาวเมษไปมีพลังงานของดาวศุกร์ดาวจันทร์หรือลัคนาราศีตุลอาจจะเป็นคนในเครื่องแบบนะคะ คนในเครื่องแบบเนาะนะคะ บางคนนะคะสรุปความสัมพันธ์เนาะบางคนเนี่ยแนวโน้มก็คืออาจจะได้กลับมาคุยกันนะคะบางคนนะเขาอาจจะนะคะมีปัญหาระหองระแหงกับคนของเขาก็ได้นะคะอาจตัดสินใจนะคะว่าที่จะเลิกเนาะแล้วก็อาจจะติดต่อทักมาหากับคุณชาวเมษก็ได้นะคะเนาะเป็นความสุขเป็นครอบครัวนะคะบางคนก็นะคะอาจจะชั่งใจว่านะคะ ไม่อยากจะสนใจแล้วชาวเมษบางคนก็นะคะขออยู่ ขออยู่ทำงานหาเงินนะคะสวยๆรวยๆไปเนาะแล้วก็มีความสุขกับใจตัวเองก็ได้เนาะอาจจะเยียวยาใจตัวเองหรืออะไรแบบนี้นะ โอเคไพ่อยากแนะนำอะไรบ้างคะให้ชาวเมษนะคะขอพลังงาน energy นะ อืม เขาบอกว่าถึงยังไงความรู้สึกก็เหมือนว่ามันยังมีความรักอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะชาวเมษนะมันเป็นพลังงานความรักที่ทุกทั้งคู่หรือว่าคุณกับเขานะคะได้ประสบความสำเร็จทางหน้าที่การงานไหมมีพลังงานของชาวพฤษภ เพิ่มขึ้นมาเนาะ เป็น เป็นพลังงานไพ่แนะนำบอกว่าบางคนก็ชาวเมษบางคนก็อาจจะแบบมีความรักอยู่ตรงนี้นั่นแหละแต่โฟกัสงานเงินให้สำเร็จเนาะบางทีก็ไม่ได้ยึดถือเรื่องเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์และนะคะเข็ดกับความรักความสัมพันธ์ความผิดหวังนะคะกับรักครั้งเก่ากับการที่เราจะต้องไปวิ่งตามใครสักคนหนึ่งมันรู้สึกหนักเหนื่อยเนาะกับการที่เขาไม่เห็นคุณค่าของเราอะไรประมาณนี้เนาะตอนนี้มีพลังงานของความสัมพันธ์ที่เหมือนมีคนวิ่งเข้ามาหาคุณอะนะเดือนนี้คุณไม่ต้องวิ่งตามใครและชาวเมษจะมีคนมามอบความรักให้คุณอย่างสายฟ้าแลบนะเขาคนนั้นอาจจะมีพลังงานคนความรักเก่าก็ได้อะคนรักเก่าติดต่อกลับมาหรือพลังงานความรักความสัมพันธ์ที่เป็นเด็กกว่าติดตาติดต่อกันทางโซเชียลทางออนไลน์ทางสื่อสารอะไรก็ได้บางสิ่งบางอย่างเนาะมีพลังงานของทหารตำรวจนะคะคนในเครื่องแบบข้าราชการครูอะไรแบบนี้ได้หมดเลยนะคะเนาะ แต่ตรงนี้นะคะเป็นการดูดวงแบบภาพรวมทั่วๆไปไม่ใช่ดวงของผู้หนึ่งผู้ใดนะคะไม่จำเป็นต้องยึดถือคำพยากรณ์นี้นะคะไม่ต้องอินเนาะแล้วก็ไม่ต้องทึกทักเอาว่าเป็นอย่างนี้อย่างนั้นจริงๆไหมอะไรอย่างนี้นะคะเพราะเป็นการดูดวงรวมๆ ถ้าเกิดท่านใดสนใจคำพยากรณ์ส่วนตัวหรือดูดวงส่วนตัวก็ทักไลน์มาหาหมอแจนนะคะ ไอ ดี ไลน์หมอให้ไว้แล้วเรียบร้อยนะคะใต้ description เนาะโอเคนะคะอันนี้เป็นความรักแบบรวมๆทั่วไปนะของเดือนพฤศจิกายนนะของชาวเมษนะเอาละค่ะทีนี้เราจะมาเช็คพลังงานคนที่นะคะ คนที่แบบเงียบหายคนที่สาบสูญไปแล้วในชีวิตแฟนเก่าความรักเก่าความรักครั้งเก่าความสัมพันธ์คนที่บล็อกกันไปนะ หมอจะใช้สำรับสีแดงนะขอพลังงาน energy นะคะความรักความสัมพันธ์คนที่ไม่ได้คุยกันแล้วไม่ได้ติดต่อไม่ได้สื่อสารความรักเก่าคนรักเก่าคนที่เงียบหายไปนะคะชาวราศีเมษเดือนพฤศจิกายนนะคะผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมถึง สิบเก้า เมษายนนะคะช่องของหมอแจนนะคะ จะยึดถือเป็นแบบลัคนาทางตะวันตกนะคะแล้วก็ถ้าเกิดท่านใดนะคะจะดูดวงยึดเป็นแบบทางโหราศาสตร์ไทยหมอยินดีต้อนรับนะคะวันที่อาจจะไม่ตรงกันนะคะ คุณ สามารถชมทั้งราศีลัคนาดาวศุกร์ดาวจันทร์สามารถชมได้เลยนะคะเนาะเอาเป็นแบบ guideline เนาะไม่อินนะคะแล้วก็มีซีเรียสนะมันอาจจะตรงกับคุณบ้างหรืออาจจะไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยเพราะหมอดึงพลังงานโดยรวมไม่รู้ว่าเป็นพลังงานของใครนะ เราจะมาส่องคนรักเก่านะความรักเก่าความสัมพันธ์ใจคุณใจเขาเขาคิดถึงเราไหมแนวโน้มในอนาคตอะไรประมาณไหนนะคะ โอเค นะคะ เดี๋ยวขอซับไพ่หน่อยนะ เอาละค่ะ ชาวเมษนะชาวเมษนะคนที่ไม่ได้คุยกันแล้วอ่ะ คนที่ไม่ได้ติดต่อสื่อสารขอพลังงาน energy นะ ความสัมพันธ์ในอดีต มีพลังงาน Page of Pentacles นะคะ Seven of Wands คนที่บล็อกกันไปแล้วนะคะยังถือความรู้สึกความสัมพันธ์ใช่ไหม King of Cup มีพลังงานของชาวธาตุน้ำพฤษภนะคะอ่าชาวธาตุน้ำมีนก็อ่ามีนกรกฎพิจิกนะคะ Page of Swords เป็นความสัมพันธ์ที่แบบชั่วคราวไหมนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่คุณไม่ต้องการเป็นความสัมพันธ์ที่คุณอยากตัดใจนะ แต่ก็ยังถือความรักความรู้สึกตรงนี้อยู่คุณอาจจะเจอใครคนเจ้าชู้คบใครหลายคนเป็นความสัมพันธ์ที่แรกๆเริ่มๆเป็นความสัมพันธ์ของเด็กเป็นความสัมพันธ์ของเราเจอคนเจ้าชู้เราต้องพยายามเราต้องต่อสู้เขาอาจจะคบใครหลายคนนะคะคนที่บล็อกกันไปแล้วคนที่นิ่งเงียบกันไปแล้วคนที่คุณอยากจะตัดจบ นะคะความรักความสัมพันธ์เป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนว่า ไม่นานอะเจอกันไม่นานคบกันไม่นานนะคะอาจจะเป็นในวัยที่ผ่านมาเนิ่นนานแล้วก็ได้เนาะมีการบล็อกกันไปแล้วแหละนะ โอเคทีนี้เรามาดูว่าใจคุณนะ ใจคุณเนาะใจคุณอะใจคุณ ใจคุณรู้สึกยังไงถึงคนเก่าคุณบ้างมาเช็คพลังงาน energy ของเดือนพฤศจิกายนนะคะ เอาละค่ะ ใจคุณบอกคุณไม่เอาคุณเสียใจนะถึงมีใครใหม่มาเข้ามาเยอะแยะมากมายฉันไม่สนใจชาวเมษบอกตอนนี้ฉันนะคะแบบว่ากำลังโชคดีเกี่ยวกับเรื่องการเงินอะการเงินการงานฉันมาแล้วมาเต็มนะคะคุณเมษเป็นคนเก่งเป็นคนฉลาดนะคะแต่ก็ยัง มีคนมาสืบมาส่องคุณเมษด้วยอ่ะมีคนแอบทำอะไรลับหลังด้วยเขาคนนั้นก็อาจจะแอบมาสืบมาส่องคุณก็ได้นะหรือชาวเมษบางคนก็อาจจะไปแอบไปสืบไปส่องเขาอ่าเขาก็ได้เนาะนะคะหรือจะแบกเก็บ เขาเรียกอะไรอะแบกความรู้สึกในอดีตย้อนกลับมาเนาะความรู้สึกที่มันแบบ อ่าความรู้สึกที่มันเป็นการหยุดนิ่งความสัมพันธ์ที่หยุดนิ่งความสัมพันธ์ที่หึงหวงที่อยากตัดจบไปแต่ก็ยังเก็บกอดความรู้สึกไว้นะนะคะ เขาคนนั้นนะคะความรู้สึกของคุณมันเหมือนแบบว่าใจคุณบอกว่ามันเหมือนเขาอะมีครอบครัวของตัวเขาเองไปแล้วนะเป็นคนที่เจ้าชู้อาจจะมีครอบครัวแล้วคุณอยากจะตัดจบไปคุณไม่อยากจะถือเขาไว้นะเป็นความสัมพันธ์ที่มันเหมือนแบบ มาแป๊บเดียวแล้วไปแอบแอบคบแอบคุยแอบทำอะไรลับหลังเราเนาะคนเจ้าชู้มามาให้หายตั้งแต่คบกันเนี่ยนะคะเป็นคนที่แบบหน้าตาดีรูปร่างหน้าตาดีมีการบล็อกกันไปแล้วตอนนี้คุณบอกคนตั้งใจทำงานหาเงินนะนะคะความสัมพันธ์แรกๆเริ่มๆที่แบบเด็กเนี่ยอาจจะมีพลังงานชาวธาตุดินเมถุนเออขอโทษค่ะพฤษภกันย์มังกรนะมีความไม่พอใจในความรักความสัมพันธ์เนาะก็คือเหมือนแบบว่า ทำอะไรอ่ะคุณไม่ชอบอ่ะอืมมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณเมษไม่ชอบไม่ถูกใจไม่พอใจนะคะ โอเคทีนี้เรามาดูว่าใจเขาคนนั้นแฟนเก่าของคุณเมษอ่ะเดือนพฤศจิกายน แฟนเก่าคุณเมษคิดกับคุณเมษยังไงคะ ขอ energy นะคะ อ่าแฟนเก่าคุณเมษคิดกับคุณเมษอย่างไรนะ เขาบอกว่าไพ่ The World เนาะ คือมันเหมือนแบบเป็นความรู้สึกที่มันเหมือนว่าจะบอกว่าจบไปแบบ complete แล้วแหละแต่คือมันคงจะมีการส่องมีการอะไรทางออนไลน์อะทางโซเชียลอะอืมถึงแม้จะเงียบ มีพลังงานของราศีกันย์ด้วยเออ The Hermit รู้สึกเขารู้สึกถึงคุณเมษคือเขาบอกว่าคุณเมษเป็นคนติสต์แตกโลกส่วนตัวสูงนะแล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนว่ามันจบสิ้นไปแล้วแต่เขาอาจจะแอบสืบแอบส่องคุณแบบเงียบๆโดยที่ไม่แสดงตัวตนก็ได้ทางออนไลน์ทางโซเชียลนะ มีการส่องแน่นอนเนาะอาจจะเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องอะไรของคุณนะความสำเร็จของคุณตัวคุณนะทางโซเชียลทางออนไลน์เนี่ยเขาคนนั้นแอบส่องคุณอยู่เนาะ เขารู้สึกเหมือนเขาเสียใจนะเป็นความสัมพันธ์ที่เขาต้องปล่อยให้คุณเหน็บหนาวต้องเดินออกมา ว้าวนะคะ The Devil เนี่ยเป็นพลังงานเหมือนเมื่อกี้เลยอะที่มันเป็นไพ่ความรักทั่วไปใช่ไหมคะเมื่อกี้นี้ใช่ไหมคะที่ก่อนหน้านี้ของชาวเมษอะตอนต้นคลิปอันนี้ของความรักความสัมพันธ์ธรรมดาใช่ไหมอันนี้ก็คือ The Devil ก็อยู่ตำแหน่งตรงนี้อันนี้เมื่อกี้อันนี้เป็นความรักเก่าคนรักเก่าก็อยู่ตำแหน่งตรงนี้ The Devil มันเป็นความรู้สึกเหมือนแบบ มันเป็นความรู้สึกคิดถึงโหยหาหรืออาจจะชื่นชมนะคะ คือแบบเป็นความรู้สึกของนะคะ ความสัมพันธ์อันลึกซึ้งอะเนาะที่เขากับคุณเคยมีต่อกันเนาะมันเป็นความคิดถึงมันเป็นความโหยหาที่บางทีเขาก็รู้สึกทุกข์นะคะมันเหมือนเป็นความรักที่เจ็บปวดสำหรับเขาและตัวคุณด้วยนะ ซึ่งมันยากแต่ต่อการทำใจถึงแม้เขาจะรู้สึกเหมือนว่าเขาไม่ต้องการเขาเย็นชาใส่เรานะแต่ใจจริงๆเป็นอย่างไรคะนี่ไงเห็นไหม ถึงแม้นะตอนนี้เขาอาจจะไปจับมือกับใครบางคนแล้วก็ได้คนคนนั้นของเขาอาจจะแบบว่า เป็นคนที่ดุอ่าเป็นคนที่หึงหวงนะคะแต่เขาจับมือกันแล้วนะคะอาจจะรู้จักกันผ่านเพื่อนผ่านอะไรก็ได้คนของเขาแต่เขาก็ยังแอบมองแอบสืบแอบดูคุณเห็นไหมคะเพราะว่าเขาหันหน้าออกเพื่อนะคะแอบมองแอบเฝ้ามองคุณอยู่เงียบๆโดยที่ไม่ได้ทักไม่ได้พูดคุยหรืออะไรแบบนี้ก็ได้นะแฟนเก่าของคุณนะคะ โอเค energy ต่อมานะ หนึ่งไม้เท้านะคะเขาอาจจะมีการเริ่มต้นใหม่ไปแล้วนะคะ เนี่ยค่ะเขาเริ่มต้นใหม่ไปแล้วมีครอบครัวนะคะครัวเขาคนนี้นะของคุณที่เจ้าชู้อะไรเงี้ยในอดีตนะ นะคะต่อมา เอาละค่ะทีนี้เรามาถาม เขาคิดถึงเราไหมอะเขาคิดถึงเราไหมล่ะ เขาคิดถึงเราไหมนะคะแฟนเก่าของคุณเมธคิดถึงคุณเมธไหมคะเดือนพฤศจิกายนนะ อืม เขาคิดถึงนะมันมีความรู้สึกถึงกันอ่ะเหมือนเจ้าเวรนายกรรมอ่ะคู่เวรคู่กรรมไปเลยอ่ะ นะ The Star คิดถึงแอบส่องแอบมองแอบสืบแอบดูได้รู้ความรู้สึกความเคลื่อนไหวของคุณทางโซเชียลว่าคุณเป็น The Star แล้วคุณอาจจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานทางโซเชียลทางออนไลน์ทาง YouTube ทางอะไรบางสิ่งบางอย่างนะที่เขาได้รับรู้ถึงคุณนะเป็นความรู้สึกความคิดถึงของคนรักเก่าความรักเก่านะคะเขาอาจจะรู้สึกว่า ทำไมฉันต้องมารู้สึกกับเขาอะไรอย่างนี้ด้วยนะเขาก็แปลกใจตัวเองเนาะมันเหมือนการตื่นรู้ทางชีวิตและจิตวิญญาณอาจจะมีการให้อภัยกันหรือเขาอาจจะรู้สึกถึงคุณว่านะคะส่งพลังงานความรักความสัมพันธ์แบบดีๆให้ความหวังดีความช่วยเหลือบางสิ่งบางอย่างที่เขารู้สึกถึงต่อเราก็คือเป็นพลังงานที่ดีๆนะ อืม นะคะเขาคิดถึงเราไหมเขาคิดถึงเนาะนะคะเป็น The Empress แล้วแสดงว่าตอนนี้นะคะตัวคุณเมธก็คืออาจจะแบบว่านะคะ Empress เนาะ King of Pentacles นะอาจจะเป็นพลังงานคนที่โสดสวยแล้วดูดีนะคะมีเสน่ห์แล้วก็อาจจะรวยด้วยนะ เวลาเขาคิดถึงคุณนะเขาเครียดคิดวิตกกังวลมีพลังงานของชาวธาตุดินโดดเด่นนะราศีมังกรนะคะหรืออาจจะเป็นพลังงานของคนที่เด็กกว่าเราก็ได้นะเขาเครียดคิดนะคะเขาคิดแล้วก็นอนไม่หลับเนาะ ว้าว คือหมอบอกเลยนะ แฟนเก่าคุณหรือเขาคนนี้นะคิดถึงคุณนะเพราะว่าคุณเป็นเหมือน The Sun กับ The Star เลยเนี่ยคุณทั้งคู่นะเป็นคนที่ไม่เคยลืมต่อกันเลยอะมีพลังงานของเนื้อคู่ในอดีตชาติด้วยเนี่ยอืมเนาะเป็นความคิดเครียดวิตกกังวลตอนแรกเขาอาจจะเป็นพลังงานเด็กอายุน้อยกว่าเราตอนนี้เขาก็คือเป็นผู้ใหญ่แล้วเนาะนะคะเป็นความรู้สึกที่ เขายังเครียดคิดวิตกกังวลถึงเราอ่ะบางครั้งก็นอนไม่หลับว่านะคะแต่เขาไม่สามารถทำอะไรได้เลยบางพลังงานบอกว่าแฟนเก่าความรักครั้งเก่าของของคุณแม่ครั้งนี้เขามีคนของเขาและเขามีภรรยาแล้วนะคะแล้วตัวเขาก็ไม่สามารถทำอะไรได้ต้องนิ่งนะคะอยู่เฉยๆตอนนี้เขาตัวเขาเองก็อาจจะประสบความสำเร็จเรื่องการงานการเงินแล้วก็ได้นะคะเนาะ คุณเมธก็ประสบความสำเร็จแล้วเนาะไพ่พลังงานของคุณเมธเดือนพฤศจิกายนเนี่ยก็คือ เป็นพลังงานคนที่ ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะคะ The Star กับ The Sun มาเนาะ เอาละค่ะ <coughs> ทีนี้ เขาคิดถึงเราไหมใช่ปะอ่ะทีนี้ถ้าเกิดว่านะคะแฟนเก่าอ่ะของของชาวเมษสมมุติว่าคุณเมษใช่ไหมมีแฟนเก่าใช่ปะแต่ถ้าเกิดเขาคนนั้นมาส่องคุณเมษนะมาส่องในคลิปหมอแจนว่าเออแล้วคุณเมษคิดถึงไหมโอเคอ่ะ เราจะมาถามว่าคุณเมษอยากจะบอกอะไรกับเขาอ่ะขอไพ่หกใบนะคุณเมษฝากบอกอะไรถึงแฟนเก่าความรักครั้งเก่าครั้งนี้คะบอกมาค่ะ คุณจะบอกอะไรเขา โอเค คุณบอกว่าความรักมันเหมือนความฝันจับต้องไม่ได้นะอยู่แค่ความฝันถึงแม้ว่าฉันเดินจากมาหรือเขาเดินจากไปอะไรก็แล้วแต่บางสิ่งบางอย่างฝันถึงกันไปแค่นั้นแหละเนาะแล้วก็คุณบอกคุณโสดสวยและรวยมากตอนนี้ฉันดูแลตัวเองได้นะถึงแม้ฉันจะเหงาเหงาก็ไม่เป็นไรนะคะก็คือฉันรอนะคะเป็นพรหมลิขิตนะฉันรอพรหมลิขิตนะคะฉันต้องการคนคนรักที่แบบมั่นคงต่อฉันเนาะนะมาดูแลมาฉันเนาะเป็นเหมือนแบบพรหมลิขิตที่ฉันจะได้เจอเขาคนนั้นนะคุณเมธฝากบอกแบบนี้นะ ใบสุดท้าย คุณเมธบอกว่านะคะความรักนะคะที่ดีงามความรักที่สวยงามนะคะพร้อมที่จะแต่งงานดูแลเป็นพรหมลิขิตเนี่ยก็คือจะต้องไม่มีสามคนไม่ใช่รักสามเศร้าเราสามคนไม่เอานะคุณเมธฝากบอกแบบนี้ฉันสบายดีฉันมีความสุขและฉันก็รวยด้วยตอนนี้นะโอเคนะนะคะคุณเมธเนี่ยมีพลังงาน Wheel of Fortune เนี่ยอาจจะ มีโชคลาภนะรู้สึกว่าซื้อลอตเตอรี่ด้วยก็ได้นะเนี่ย Wheel of Fortune มาอาจจะค้าขายที่ดินใครอยากซื้อบ้านซื้อที่ดินซื้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะลอตเตอรี่อะไรเงี้ยซื้อได้เลยนะอาจจะมีโชคใหญ่นะนะคะ โอเคทีนี้เราจะมาดูว่า แนวโน้มในอนาคตอะ แนวโน้มในอนาคต แนวโน้มในอนาคต ตัวเขาว่าอย่างไรอ้าว Knight of Wands โอ้ยอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณเมษซะอีกอ้าวเป็นความรักอ้าวเป็นพลังงานเนื้อคู่มีความรักอย่างยาวนานเขาเสียใจเขาบอกว่าเขามีพลังงานความรักเหมือนเขารู้สึกว่าคุณเป็นเนื้อคู่เขารู้สึกตื่นรู้ทางชีวิตจิตวิญญาณอะและเขาเสียใจ ที่มันแบบเขาอาจจะไปรู้สึกกับใครคนหนึ่งกับเพื่อนเขาเพื่อนเก่าเพื่อนอะไรก็ได้เนาะที่ไปทำงานด้วยกันที่ไปเจอที่คอยสนับสนุนเขาเรื่องหน้าที่การงานอะไรก็แล้วแต่บางสิ่งบางอย่างนะเขารู้สึกเสียใจนะเขามีพลังงานความรักที่อยากบอกคุณเมธว่าเหมือนคุณเมธเป็นเนื้อคู่อ่ะมันยังมีความรักอยู่ตรงนี้ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เจอไม่ได้พบปะพูดคุยหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างต่อกันนะ เอาล่ะทีนี้ขอให้คำแนะนำนะคะหกใบนะว่านะคะจะแนะนำคุณชาวเมษสำหรับคนที่นะคะ เกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์แฟนเก่าคนรักเก่าคนที่หนีหายไปคนที่เงียบไปไม่ได้ติดต่อไม่ได้พูดคุยสื่อสารแล้วว่าอย่างไรบ้างคะ มาค่ะขอไพ่นะคะ สเตรงเขาบอกให้ชาวเมษอ่ะเข้มแข็งไปชาวเมษนะมีพลังงานชาวธาตุไฟนะ The Tower ความรักความสัมพันธ์อ่ะมีพลังงานของราศีเมษเองเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวนะคะแล้วก็นะคะ มีการรอคอยอ่ะอาจจะรอคอยความรักนะคะคนรักคนใหม่ก็ได้คนที่เป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลบางทีก็อาจจะเป็นคนที่เข้ามาปุ๊บปั๊บบางคนอาจจะเป็นคนที่เป็นพ่อไม้อะไรก็ได้นะไพ่แนะนำบอกว่าอย่างไรอาจจะเป็นคนชาวต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลนะนะคะ Queen of Pentacles ไม่เป็นไรหรอกค่ะถ้าเกิดเรารอความรัก Destiny หรือพรหมลิขิตคนรอคนรักเก่าเนาะเราก็รวยค่ะตอนนี้เรารวยเนาะอืมเนาะไม่มีอะไรที่สำคัญไปกว่าเงินนะความรักความสัมพันธ์ต้องใช้เงินนะคะบอกหมอบอกเลยนะ โอเคนะคะถ้าชอบคลิปนี้นะคะกดไลค์นะคะกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ JP16 tarot Channel ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะติดตาม Pick a Deck ของหมอแจนด้วยนะคะถ้าคนไหนมีคำถามคำตอบอยู่ในช่อง playlist นะคะไปดูกันได้นะคะที่รักเนาะเดี๋ยวหมอจะทำคลิปให้เรื่อยๆไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้ไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ